ก็ถ้าเกิดเราใส่ซอสอย่างนี้มันจะเค็มไปอ่ะ
อืม
น้องก้าวลองเอามือแตะน้องน้องเอามือแตะดูว่ารสชาติ
โอเค ขนาดเป็ชชาใช้หนึ่งปอ感觉很要点个感觉很那就
เป็นไงหายเค็มยัง
โอเคครับผมว่าโอเคพอดีครับ
พอดีแล้วเนาะ อ่ะทีนี้ขอน้ำตาลค่ะ
โอเค giờ thì nữ cho sauce đào thao lỡ nó chỉ có tàu trò đây trong nó ok
สองช้อน สองช้อนนะคะ
sugar ở đây nó ok
สองช้อนนะคะแล้วก็คนนะคะ
ok 我找个我是老 ok
แล้วก็มีน้ำมัน oil
ok cho nó cũng giờ cho rau này ok cho cho rau bây giờ là
แต่พี่เลือกน้ำมันเอ่อน้ำมันน้ำมันข้าวโพดจะได้ไม่อ้วน
ok ok cho nó cũng giờ cho 我找八个呢 ok 找八个那找八个去是找呢
เดี๋ยวเราเราเอาไปลนไฟให้ร้อนเพราะว่าน้ำตาลมันจะได้ละลาย
อือฮึ โอเค so อย่าเพิ่งใส่น้ำมันใช่ป่ะครับ
ยัง
โอเคเออปตาเป็นอย่างเขาเจ้าซื้อเกิดเจ้าเขาเนี่ยเป็นเอื้อเจ้าขนาดเจ้าไปเจ้าเขาตามมันชีก็เจ้าโอ้ซื้อเกิดได้ย่ามันชีเจ้าไม่ได้เจ้าจะนั่นสีเจ้า
อ่ะเอาไปคนเลย น้องก้าวเดี๋ยวเราก็ปลาถึงเวลาแล้ว
โอเคแต่ฉันเป็นตุนเจเตาเกาชีนาทีนะเคนเจเชียเลย
เชิญ เราเปิด
so ก็มั่วเจนังกาเตออ่าจันจงลองจันทางเตนะชิชิกูเตโอเค
ถาดนะถ้าเป็นไปได้เราใช้ถาดอลูมิเนียมที่บางกว่านี้ก็ได้
โอเคgiờ thì nó chỉ mua lúc tại trong nó nó chỉ cho
เดี๋ยวนะ อันนี้ secret
โอเค
เทน้ำทิ้ง
โอเคขณะนี้เขา secret นะโอเคเนี่ย主动我讲啊讲ได้ปอ讲这นะมั้ง
เทน้ำทิ้งเพราะว่าน้ำเนี่ยมันจะคาวไง
อ่า 讲这东西ครับ
เราเททิ้งเลยนะคะ
giờ thì mua cho đây nó nhớ cho họ này chịu cho này tuần chế này mình chỉ chỉ chuyên chếนะโอเค
แล้วก็พาปลานี่ไปใส่ที่
โอเคเป็นงานจะชอบเรารู้แต่ช่วงก้อนเด้อ
อ่าเอาให้วางให้สวย
ร้อนปะครับ
เห็นไหมหน้าตาสวยไหมเห็นไหมที่พี่บอกว่าเราหั่นเป็นไดมอนด์เนี่ย
ครับ
เวลาเรารับประทานมันจะง่ายเราตักช้อนเป็นคำๆ
giờ thì này ờ lại cái ôi thông thông trong nó chỉ thổ này đầu nó chỉ dùng gì nó ok này chỉ thổ địa đầu nó sẽ
ทีนี้เราก็เอาหั่นอย่างเงี้ยโรยอย่างนี้ไป
mua cho 我开呢nó cho đi nó ok
แต่บางท่านเขาอาจจะชอบหั่นเล็กๆกว่านี้นะ
ok đây kênh tù này lại cho khía nó cả mê cho nó là những hai dạng trong thế
แต่แต่ว่าสูตรของพี่พี่ชอบให้มันโตๆอย่างนี้แหละ
ok thế mà phô đi này khó su nó chỉ này sao ô cả lo nó是还有点那天也个mê này ô mê tao
เพราะว่ามันมันอร่อยดีมันเผ็ดดีนะ
ok cho khía nó này cứ mua khó nhìn chỉ thế nào ok này thằng nó có gió là nó khía sẽ mình chỉ gió rồi
อ่าน้องน้องกาเอาพริกใส่พริกที่ใส่ทีหลังดีกว่าเอาเอาหอมมาใส่
โอเคครับ ต้นหอมใช่ไหมใส่ยังไงครับใส่
อ่าต้นหอม โรยไปเลยจ้ะอย่าโรย
แบบนี้เลยเลย โอเคให้สวยงามนะ
พี่เคยไปฮ่องกงไง
อืม
ก็เลยเป็นเอ่อทัวร์เขาพาไปรับประทานอาหารร้านนั้นติดใจเลย
ครับ อืม ก็เลยเอา
อืม
ไปเรียนมา
ไม่เรียน
ทำเองเลย
ทานแล้วแบบมาลองทำไม่ได้ไปเรียน
ว้าว เก่งมาก
ทีนี้ก็เอาพริกมาใส่
โอเค
โรยให้มันสวยงาม
นี่ปอปอจะว่ามั่วสีด้าสีเลี้ยสีจั่วตรงนั้นเนื้อจงก็เห็นนะโอเค so เอ่อ我来去我带去个那干呢，也就我个มั่วสี呢，用那个自家的โอเค
สวยไหมสวยไหม สวยไหมคะคุณผู้ชมหน้าตาก็น่าทานมากเลยถ้าเรามีผักชีก็โรยไป
อืม โอเค
ทีนี้เนี่ยถ้าเรามันจะมีอีกสูตรหนึ่งบ๊วยรู้จักบ๊วยไหม
เออผมรู้ครับ
บ๊วยเค็มอ่ะอ่าอย่างนั้นก็เอามาใส่แล้วนึ่งไปเลยแต่ว่าอันนี้เรานึ่งปลาก่อนสังเกตไหมพี่จะเทน้ำจะไม่มีกลิ่นคาวเลย
โอเค โอเค
อ่าเดี๋ยวเรามาดูซิว่า
โอเคที่เราตุนเจนเราไปมั่วจอนาตาไปไปใช้แต่ลูกเขาจิ้วไปไปอวดจะกลัวกับเตี้ย so มั่วจะกลัวจะเรายี่โอเค
เตรียมเสิร์ฟแล้วนะเนี่ยเตรียมเสิร์ฟแล้วเดี๋ยวตามมาเลยมาดูซิว่า
โอเค
อันนี้น้ำมัน oil ที่เราเตรียมไว้
เลยเขาเดี๋ยวนอนจะมั่วจะซอสปตากูให้แน่นะโอเคจะ Chinese marinade เที่ยวว่าเด้เที่ยงจอจะอีขา sugar ออเดีย sugar โอเค
อ่าน่าจะน้ำตาลน่าจะนั้นละอ่า
โอเค
เอา ลองชิมอีกครั้งดูไหมว่า
โอเคครับ
น้ำตาลเรา make sure เราชอบรสอะไรเราก็ดีไซน์เอง
ไปตื้ออัวจะกลัวเตี้ยที่ตุนเจเตี้ยน่ะเลย so กูจะลองนั่งมินชินจีเอ่อจ้องแต่เขานั่งมินชิโอเค
อ่าน้องแก้วจับตรงนี้นะเราก็จะมาราดละ
พี่ทำไมขิงเราถึงไม่ทำให้มันสุกก่อนเนี่ยขิงกับพวกพริกพวกเนี้ย
อ๋ออันนี้เหรอเพราะว่าปกติแล้วเนี่ย
เออ
ขิงคลุกไปมันก็มันก็เป็นอีกรสชาติหนึ่งแต่ว่าสูตรอันนี้เนี่ย
อืม
เห็นน้ำร้อนไหมไอ้น้ำน้ำมันซอสเนี่ยมันร้อนอยู่เนี่ยมันก็จะไปสุกโดยที่สุกแบบธรรมชาติสุกแบบไม่ต้องสุกมาก
ครับ อืม โอเค
มันก็จะไปราดมันจะสุกแบบกรอบๆนะคะ
โอเค โอเคเนี่ยที่ปอต่อจะจะเคลียร์เทียจะดอที่จะกูจ้าน่ะไปฉีมัวจะไปอัวกับเสียนะโอเคไปจีจอกับนืออ่ะจีมัวไหลจอตะเฮาซื้อจะเขาเวียแก
แล้วถ้าจะให้หน้าตามันสวยสดใสจริงๆแล้วเราไม่ต้องใส่น้ำเยอะขนาดนี้แต่ว่าพี่เป็นคนที่ชอบเวลาเราราดนะคะ
ครับ อืม
แล้วก็เอาผักชีนะคะคุณผู้ชม เป็นไง
โอเค
หน้าตาสวยไหมคะใช้ได้ไหมคะคุณผู้ชม
อืม สุดยอด
มาชิมเอาช้อนมาชิม
โอเคเราจะมาชิมดูนะจะมากินดูว่าอาหารปลาฮ่องกงเนี่ยที่เรานึ่งเพิ่งจะนึ่งเสร็จเนี่ยอร่อยแค่ไหน โอเคกูจะรอฉี่นอกแต่ในก้าหมดเลยจ้ากูจะถูฉี่แต่ไม่ฉี่เลยตอนนอกโอเคโอเค
เดี๋ยวพี่จะให้น้องก้าลองชิมดูสังเกตไหมที่พี่บอกว่าที่เราหั่นเป็นไดมอนด์น่ะ
อืม
เวลาเรารับประทานเห็นไหมคะเราตักแค่เนี้ย มันจะเป็นช่อของมันไว้อยู่แล้วเห็นไหมคะแล้วก็นี้นิดนึงแต่ต้องระวังนิดนึงนะเพราะว่ามันร้อน
อืม ครับ อืม
นะคะ แล้วเราก็เอาขิงเนี่ย น้ำลายไหลคุณผู้ชมค่ะ
อืม
อ่าน้องก้าวชิมเลยให้ชิมก่อน
โอเคกูจะนอกแต่ไม่ฉี่ตอนชาที่ตอนใช้วันได้แต่ในก้าหมดเลยจ้านะโอเค
จะอร่อยไหมเนี่ย
ในนอกจะจะว่าขิงเทียจันเจเทียจะดอนโอเค你去保的好嘎ที่是嘎那种讲
อร่อยไหมเนี่ย
อืม อร่อย กาถึงก่อนนะโอเคนึกว่าจะเขียนจอเทียโอเค
เดี๋ยวเราชิมมั่งดีกว่า
นึกว่าจะเขียนเนื้อมั่วขันจีช่วงอย่าเลือกเขียนทอตอนเจเทียทอตจะกลัวว่า
เราไม่เชื่อ แล้วรสชาติของขิงเป็นไงขิงไม่ต้องสุกมากแต่มันก็ถูกความร้อนของออยเนี่ย
อืม อืม
มันก็ทำให้อร่อยไปเลยเนาะ
ถูกต้องครับ
อือหือ
อืมกินได้ดูมั้ย
แต่อย่าลืมนะคุณผู้ชมทางบ้านเนี่ย ซอสจะอร่อยไม่อร่อยอยู่ที่คุณความชอบมันจะออกหวานเพราะว่า
อืม ผมชอบ
พิธีกรชอบชอบหวานนะคะ
อืม โอเคจะซอสเนอะจะนะจะซื้อเกิดนะโอเคจะน้ำตาลเนอะในnhà cá sĩ thế chỉ cá sĩ nhá nè nó okในnhà cá sĩ nó chỉ cho sử cái trâu gần đâu ở nơi nhà cá sĩ thì cho audio giờ lấy khẩu tới hải sẽ chỉ những perfect เนี่ยโอเค
เลยยกมานี่เลยนะคะ
so ไปตุนเจ ว่าสไตล์ฮ่องกงว่าอ่าแม่พอดีขอเอ่อสู้เนี่ยนอนเตี้ยได้นอเลย
คุณแม่บ้านแล้วก็คุณพ่อบ้านนะคะแหมตอนนี้เนี่ยพอได้สูตรสไตล์ฮ่องกงปลาจระเม็ด แล้วสงสัยนี่แบบฮันนี่นี่ fall in love ตลอดเลยนะเนี่ย
ใช่ครับ
หวังว่า
อืม
เคล็ดลับที่ แหม่มพามาฝากทาง
อืม
คุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยหวังว่าคงจะได้รับเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยใครที่มีไอเดียเพิ่มก็สามารถตกแต่งเป็นเทคนิคของใครของไอเดียของแต่ละท่านนะคะแต่นี่เป็นไอเดียของพี่แล้วก็ซอสถ้าเกิดมันเยอะไปเราก็ไม่ต้องราดเยอะนะคะใครที่ชอบ
ครับ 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 อือฮึ อืม
oil ก็ใส่ oil เยอะๆเข้าไป
ผม ผมเคยไปกินที่ร้านกินปลาชนิดคล้ายๆแบบนี้แต่ว่าไม่เคยทานไม่ไม่เคยทำเองที่บ้าน
อ่าฮะ
แล้วรู้สึกว่าตอนที่เอ่อเห็นพี่แหม่มทำทำเสร็จเนี่ยมันง่ายมากเลย
ง่ายไหม
วิธีทำแค่สิบห้านาทียี่สิบนาทีเสร็จเรียบร้อยได้ปลากินเลย
อือฮึ ครึ่งชั่วโมงแต่ว่าเราถ้าเราเตรียมของเนี่ยสิบห้านาทีเราก็เสิร์ฟได้เลย
อืม ใช่ครับ 我上毛呢，OK，我一顿节呢，你是要靠音乐เลย OK，ใน我他家里能够特别叫那提示应电车，他应到那也那来，所以可能因为这样的呃，其他别叫那提跟到那来，顿节呢，我用以上呢，所以呢保那需要保的，当然是新通那边家叫了我的别是的，到那到我到这，可能要避免破的靠我是我ปลาฮ่องกงแล้วยา fish of the 呃 Hong Kong
เดี๋ยวคราวหน้าเราจะมี นึ่งปลาสูตร ไทยกับ สไตล์จีน
ไทยจีนใช่ไหมครับอ่าโอเคอืมโอเคในเจอใจช่องไปใช้เป็น
อ่าไทยจีน
Hmong TV network ไปยาวเพื่อเจ้าและยาวแต่เป็น Hmong Life Cooking Show ถอดจอมงซาจามงแต่หรือชาวไปเจ้าไปเสดจะไปอัวจ่อวันเจไปหัวเตียวันเจจูไทยเทียสัวนะโอเคเจจูไทยเทียสัวใช้ชงเลยจ้าในเจอแต่ใช้ไป